นี่ผมเดินซุปเปอร์เจอนี้ ลูกอมโมจิหนึบ ไม่รู้เป็นยังไงนะ ลองซื้อมากินดู นี่มี สามรส เป็นรสน้ำตาลทรายแดง อันนี้รสช็อกโกแลต ส่วนนี้รสบ๊วย ลองกินดูดีกว่า เริ่มจากน้ำตาลทรายปึ๊บ เฮ้เปิดซองมากลิ่นนี่แบบสุดยอดอ่านี่เปิดมาก็จะเป็นแบบก้อนๆนิ่มๆนะครับห่อกระดาษอีกทีนึง ซึ่งไอ้กระดาษเนี้ยเขาบอกว่ากินได้เลยอืมคล้ายๆกะละแมกลิ่นคาราเมลโอ้เอ้ยถ้ากะละแมทำ packaging แบบนี้ก็น่าจะ work นะ เนี่ยเขาทำเป็นรูปทรงแบบลูกอม แล้วก็ข้างในเพื่อไม่ให้ความหนึบเนี่ยมันกินยากนะ เขาก็เลยห่อกระดาษอย่างนี้มา ผมอยากเห็นกะละแมแบบนี้อะ <laughs> ลองรสบ๊วยดูปึ๊บอืมก็มันไม่ใช่บ๊วยที่คาดหวังนิดนึง มันเป็นบ๊วยเปรี้ยว ต่อด้วยรสช็อกโกแลตเลยดีกว่า กะละแมโกโก้หนึบเนี่ยผมว่าลอกมาเลยเนี่ยของอย่างเงี้ยต้องลอกนะครับ เอากระดาษมาอย่างนี้ ใส่กะละแมเข้าไป แล้วก็ใส่ packaging ให้มันดูแบบอินเตอร์ขึ้นหน่อย เออ เป็นไอเดีย